สวัสดีครับทุกๆท่านชาวราศีธนู ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ วันนี้ก็จะมา อ่านดวงดาวให้ท่านฟังนะครับ ว่าในปี 2567 นี้ ดาวบนท้องฟ้าได้บอกว่าชาวราศีธนูจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นบ้าง ในเรื่องของวาสนา ความรัก การเงินและการงานนะครับ มาฟังเลยครับว่าเป็นอย่างไร ชาวราศีธนูนะครับในปี 2567 นี้ จะได้เกี่ยวข้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสิ่งใหม่ๆ จะได้เผชิญกับ สิ่งใหม่ๆ ความทันสมัย จะได้เข้าสังคมใหม่ๆ จะได้สังสรรค์ จะได้พบกับ คนที่อายุน้อยกว่าทำให้ชีวิตมีชีวิตชีวานะครับ การเงินการทองของชาวราศีธนูในปี 2567 นี้ ก็จะเป็นการลงทุน เรื่องอสังหาริมทรัพย์ หรือลงทุนกับ ญาติพี่น้อง เรื่องการงาน ชาวราศีธนูก็จะได้ร่วมงานใหม่ๆ มีกิจกรรมใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ นี่คือเรื่องโดยรวมทั้งปีของชาวราศีธนูนะครับ ชาวราศีธนูในช่วงเดือนมกราถึงเดือนกุมภานี้นะครับ ท่านจะได้ สังสรรค์ กับกลุ่ม สังคมใหม่ๆ สังคมที่ เป็นสังคมทันสมัยหวือหวา ท่านจะได้พบกับ ผู้ที่อายุอ่อนกว่าเข้ามาร่วมกิจกรรมการงานการ เงินกับท่านนะครับ ในด้านการเงิน จะมีการวิ่งเต้นจะมีการ หยิบยืม เพื่อเข้าสังคมเพื่อการลงทุน ในด้านการงานนะครับ ตนเองกำลังคิดโปรเจกต์ใหม่ๆอยู่ ด้านความรักนะครับ ท่านจะ ต้องบอกว่ารักเด็กนะตอนนี้ครับ คือไป ชอบคนที่มีอายุน้อยกว่า ด้านคู่ครองนะครับ คู่ครองก็เกาะติดอยู่กับท่านตลอดเวลาตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีปากเสียงกันบ้างเล็กๆน้อยๆชาวราศีธนูช่วงเดือนกุมภาถึงเดือนมีนานี้นะครับ ท่านจะได้มีการใช้เงินใช้ทองไปกับ บุตรหลานบริวาร หรือกิ๊ก ด้านความรักนะครับ ท่านจะมีการใช้เงินใช้ทองไปเพื่อการเข้าสังคม การท่องเที่ยว การเดินทางระยะสั้น ด้านการเงินท่านมีโปรเจกต์ขนาด ลงทุนมาก ใช้เงินมากสักหน่อยนะครับ ในการลงทุนร่วมกับเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้อง เป็นการลงทุนที่พัฒนาต่อเนื่องขึ้นมานะครับ จากการคุยกันเล็กๆ แล้วมันขยับขยายเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตขึ้นตามลำดับ สีธนูช่วงเดือนมีนาถึงเดือนเมษายนนี้นะครับ วาสนาของท่านจะได้เกี่ยวข้องยุ่งเกี่ยวกับ คนที่อ่อนวัยกว่า อายุน้อยกว่า บุตรหลานหรือบริวาร ท่านจะได้ มีความก้าวหน้าทางสังคม เพราะการออกสังคม นะครับ สำหรับบางท่านนะครับก็คือจะได้สัตว์เลี้ยงเข้ามานะครับทำให้ตนเองหลงรักสัตว์เลี้ยงนั้นอยู่ ด้านการเงินก็ยังเป็นการลงทุนกับญาติพี่น้องอยู่ แต่จะมีความ ไม่เข้าใจกันด้านการเงินอยู่บ้างนะครับ อาจจะต้องเถียงกันเยอะหน่อย เพราะว่ามีญาติพี่น้องบางท่านนะครับ ที่เขา ลงเงินน้อยแต่เสียงเขาใหญ่ ด้านการงานคือท่านจะได้มีการ ทำโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับ ใช้มันสมองเค้นโปรเจกต์ใหม่ๆออกมาได้ เข็นออกมาได้ ชาวราศีธนูในช่วงเดือนเมษาถึงเดือนพฤษภานี้นะครับ ท่านก็ยังคงได้ยุ่งเกี่ยวอยู่กับ บุตรหลานบริวาร โปรเจกต์ใหม่ๆ แต่มีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาแล้ว เพราะว่าได้มีการเข้าเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่ให้คุณให้โทษได้นะครับ ซึ่งเขามีข้อแนะนำมาจำเป็นต้องมาเปลี่ยน แก้ไข โปรเจกต์ที่ท่านจะทำนะครับ ถึงขั้นที่ต้องยกเลิกกันเลย ก็มีคือต้องเปลี่ยนตัวโปรเจกต์ไปเลย ด้านความรักนะครับ ท่านก็คงยังมีรักอยู่กับ คนอายุน้อยนะครับ ทำให้ท่านทำตัวเป็นเด็กไปด้วย ด้านการเงินนะครับ นอกจากการลงทุนที่พูดถึงไปแล้วนี่นะครับ ท่านก็อาจจะมีการ เปลี่ยนรถ มีการเปลี่ยนรถหรือเปลี่ยนบ้านที่อยู่นะครับ เป็นการวิ่งเต้นเพื่อจะขายออก ชาวราศีธนูในช่วงเดือนพฤษภาถึงเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ท่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก คือตัวท่านจะเกิดมีปัญหาข้อติดขัด มีปัญหาเรื่องใหม่ ข้อติดขัดใหม่ๆ เริ่มที่จะมีความระหองระแหงกับ คนที่ท่านดูอยู่ที่อายุน้อยกว่าอยู่นะครับ ด้านความรักนะครับ คบเด็กก็ต้องสร้างความมั่นคงให้เด็กนะครับ ปุตตะก็จะเรียกหาความเป็นพันธุคือขอความมั่นคงนะครับ ซึ่งทำให้ท่านเกิดความไม่ราบรื่นเกิดมีปัญหา ที่จะต้องแก้ไข หรือ ท่านมีโอกาสที่จะต้องซ่อมรถมากเลย ในช่วงเดือนนี้ ด้านการเงินให้ระวังการใช้จ่ายนะครับ เพราะว่าท่านจะมีแนวโน้มที่จะต้องใช้จ่ายเพื่อรักษาหน้า นะครับ เป็นการรักษาหน้าเสียมากกว่า ท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินเพื่อรักษาหน้า การรักษาหน้านี่หมายถึง รักษาชื่อเสียงเกียรติยศความภูมิใจนะครับ ไม่ใช่รักษาสิวอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นฝ้าอะไรไม่ถูกไม่ใช่ครับ เป็นการใช้เงินใช้ทองเพื่อรักษาหน้าตา เปลืองเงินเปลืองทองเป็นโดยใช่เหตุแท้ๆเลย ชาวราศีธนูในช่วงเดือนมิถุนาถึงเดือนกรกฎานี้นะครับ ในส่วนของวาสนาเนี่ย ยังมีปัญหาอุปสรรคความไม่ราบรื่นติดขัดอยู่ ซึ่งความติดขัดอยู่นั้นมันจะโยงไปเกี่ยวกับ หุ้นส่วนคู่ครอง คือการลงทุนกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเนี่ยนะครับ โปรเจกต์ใหญ่ที่ท่านทำมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยปรากฏว่าการสำคัญที่เกิดขึ้นมากที่สุด คือการเจรจาออกไปหรือว่าประกาศประชาสัมพันธ์ออกไปมาก เราพูดกันภาษา ง่ายๆก็คือว่าโม้ไว้เยอะนะครับ พอไปโม้ไว้เยอะปั๊บมันก็ต้องใช้เงินใช้ทองเพื่อ ทำให้มันเกิดขึ้นจริง เพื่อให้มันเกิดความสำเร็จ ทำให้ตอนนี้ ช่วงชีวิตนี้ในเดือนนี้นะครับ ท่านจะเป็นคนสำคัญขึ้นมา ไปอยู่ตรงไหนคนก็มองโอ้คนนี้เองเจ้าของหุ้นส่วนประมาณนี้นะครับ แต่ผลประโยชน์ตอบแทนยังไม่ออกมาเป็นรูปธรรมเลย ชาวราศีธนูช่วงกรกฎานี้ถึงสิงหานะครับ โชควาสนาของท่านก็ยังคงติดปัญหาอุปสรรคตัวเดิมอยู่ แต่มันมีแนวโน้มออกมานะครับช่วงต้นนะไม่ค่อยต้นเดือนนะไม่ค่อยดีแต่พอปลายแล้วนะครับปรากฏว่า อุปสรรคปัญหาความไม่ราบรื่นนั้นคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นประสบผลสำเร็จขึ้น สิ่งที่ท่านโม้ไว้เห็นทางชัดเจน เรื่องความรักดีงามครับ ช่วงเดือนนี้ยังดีงามดีอยู่ปัญหาอุปสรรคความแง่งอนอะไรกันที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้คลี่คลายจางคลายไปในทางที่ดี ทางด้านหุ้นส่วนการลงทุนนะครับ ยังแสดงผลไม่ค่อยดีนะครับคือ มีการหยุด การจ่ายเงินการรับเงินขึ้นมา ชาวราศีธนูในช่วงเดือนสิงหาถึงเดือนกันยานี้ ท่านจะได้รับการโอดครวญออดอ้อนจากผู้ที่อ่อนวัยกว่า มาโอดครวญออดอ้อนเพื่อเรียกร้องนะครับการไปเที่ยวต่างประเทศ การเปิดเผยข้อความลับให้กระจ่าง ด้านการเงินยังคงเดิม มีข้อติดขัดอยู่ จากโครงการที่ไปลงทุนอยู่ซึ่งมันประสบผลสำเร็จด้วยดีมันเป็นชิ้นเป็นอันเรียบร้อยแล้วและเริ่มจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนกลับมาแต่ มันมายังไม่ถึงท่านนะครับยังมีติดอุปสรรคต้องคุยกัน หรือ ผลประโยชน์ตอบแทนนั้นมาถึงท่านแล้วแต่ท่านนำไปใช้จ่าย ในการ ซ่อมแซมรถยนต์หรือบ้าน ชาวราศีธนูในช่วงเดือนกันยาถึงเดือนตุลานี้นะครับ ท่าน จะต้องมีการทำงานมากออกแรงมากท่านจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวในตัวการงานทั้งการงานประจำและการงานที่ลงทุนใหม่นั้นจะต้องออกแรงด้วยตัวท่านเองค่อนข้างมาก และเป็นการออกแรงร่วมกับเพื่อนร่วมงานเพศเดียวกันนะครับ จึงจะประสบผลสำเร็จที่ดี เรื่องหุ้นส่วนการเงินช่วงนี้เป็นช่วงที่ดี นะครับ ชาวราศีธนูในช่วงเดือนตุลาถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ ในด้านวาสนาท่านก็ยังมีอุปสรรคอยู่ยังมีความไม่ราบรื่นอยู่อย่างเดิมตั้งแต่ต้นปีมา ไม่ใช่ตั้งแต่กลางปีมานะครับเพราะต้นปีเนี่ย มันดีอยู่ <laughs> กลางปีถึงจะไม่ค่อยดีนะครับ สำหรับเรื่องความรัก ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ท่านต้องระมัดระวังเพราะความระหองระแหง ความที่จะต้องแอบซ่อนอะไรบางอย่างจะทำให้เกิดการทะเลาะกันจะทำให้เกิดการแตกแยกได้นะครับ เรื่องการเงิน ยังคงมีปัญหาอุปสรรคเช่นเดิม วิธีแก้ไขนะครับขอให้ท่านพูดความจริง เวลาคุยเจรจาพูดความจริงนะครับ ว่าอ้าวฉันลง10บาทฉันก็ลง10บาทฉันทำได้5บาทฉันก็ทำได้5บาทอย่าพูดให้ คนเขาคิดคาดหวังว่าโอ้ ท่านลงทุนไปถึงเป็นร้อยเนี่ยนะนี่แหละหุ้นใหญ่หุ้นโต นี่แหละโครงการใหญ่โครงการโตผลประโยชน์ตอบแทนเขาเป็นล้านๆเลยนะ นั่นนะครับแล้วท่านจะต้องใช้ ลมๆแรงๆนั้นน่ะมารักษาหน้าลมๆแรงๆอีก ก็จะกลายเป็นกระเป๋าขาด แต่ท่านซื่อตรงกับตนเองพูดความจริงบอกความจริงนะครับ ไม่ต้องกลัวเสียหน้านะครับเพราะ ในชั่วโมงนี้ ท่านมีเงินลงทุน แม้จะน้อยท่านก็ได้หน้าแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปบอกว่าเป็นหุ้นใหญ่หุ้นเล็กอะไรกับใครเขาหรอก ก็ได้หน้าแล้วเพราะชั่วโมงนี้เป็นช่วงที่ทุกคนกระเป๋าขาด แล้วท่านจะกระเป๋าแข็งแรงให้ คนอื่นเขาเห็นทำไมเพราะว่าปัญหาสุดท้ายของ ตัวนี้นะครับคือว่าท่านจะถูกยืมเงินที่เห็นชัดเจนว่าไม่ได้คืน นอกจากนี้ยังจะเกิดเรื่องทะเลาะกันในการงาน ต้นเหตุมาจากเรื่องที่ผมพูดไปแล้วนั่นเอง เรื่องคู่ครองนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านจะได้ผลลัพธ์ผลประโยชน์ที่ดีจากคู่ครองนะครับคู่ครองจะเอาอกเอาใจท่านคุยกับท่านดี ไม่ใช่คนรักนะครับด้านความรักคนรักเนี่ย จะ มีปัญหา ถึงขนาดว่าอาจจะต้องเลิกกันแยกกัน ชาวราศีธนูในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงเดือนธันวานี้ ท่านจะประสบกับ เรื่องแต่ กามกิเลส เป็นเรื่องหลักของเดือนนี้เลย โดยที่ จะมีปัญหาหนึ่งนะครับซึ่ง ถ้าผมใช้คำไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะครับประเภทว่า ขอไม่ให้ท้าตีท้าต่อยเลิกกัน ครับด้านการเงินท่านยังคงมีปัญหาเดิมอยู่นะครับคือ ระวังต้องใช้คำนี้แล้วครับ ระวังเรื่องหน้าใหญ่ใจโตนะครับเรื่องที่จะ ทำเพื่อสังคมให้สังคมเห็น คือ อวดศักดาต่อสังคมนะครับต่อให้คนอื่นเห็นว่าเรานี่ ยอดอย่างนี้นะครับจะเป็นจุดที่ทำให้เงินทองของท่านรั่วไหลอย่างมาก ให้ระมัดระวังการจับจ่ายในส่วนนี้นะครับ ด้านคู่ครองนะครับช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสเดินทางไปกับคู่ครองไปยังที่ไกลๆเดินทางไกลนะครับอาจจะเป็นการเที่ยวต่างจังหวัดรอบประเทศไทยหรือต่างประเทศ คุยกันก็จะเจรจา ดีคุยด้วยกันด้วยดีครับ ด้านการงานก็ท่านจะได้หุ้นส่วนและคู่ครองนี่นะครับช่วยพยุงดันหลังท่านให้การงานของท่านทั้งงานประจำและงานไม่ประจำนี้ ก้าวหน้า ชาวราศีธนูช่วงเดือนธันวานี้ถึงมกราหน้านะครับ เรื่องการเงินนะครับยังมี อาการเดียวกับ ที่ผมเตือนไว้ทั้งหมดแล้วนะครับมันเป็นเลข587อยู่ก็คือว่า ทำงานเพื่อสังคมบริจาคเพื่อสังคมทำอะไรเพื่อสังคมนี้นะครับ ก็ไม่พูดซ้ำด้านความรักนะครับก็ มันก็ยังมีปัญหา ต้องเลิกกันในที่สุดจนได้นะครับ ด้านความรักเป็นอย่างนั้นแต่ด้านคู่ครองดีนะครับคู่ครองจะอยู่กับท่านสนับสนุนท่านด้วยดี และสนับสนุนด้านการงานเพราะฉะนั้นด้านการงานของท่านก็จึงยังดีอยู่ ก็เป็นอันจบไปอีกหนึ่งปีของชาวราศีธนูนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมแปลกใจจังเลยว่า ดูดวงมาหลายราศีแล้ว ช่วงปี 2567 นี้เป็นปีที่ จะเป็นเรื่องของการคบซ้อนเยอะมากจัง ผิดปกติแล้ว แต่พอมาดูดาวราหูนะครับ ดาวราหูทับอยู่ในเรือนวินาศของดวงเมือง ซึ่งมันเกี่ยวกับ เรื่องเหล่านี้อยู่พอดีคือ ตาบอดไปชั่วคราวหน้ามืดไปชั่วคราวอยู่ในภพวินาศคือภพ ไม่ค่อยดีอยู่แล้วแล้วไปทับดาวเดิม ตรงนั้นนะครับซึ่งเป็นดาว กามกิเลสรวมกันอยู่ตรงนั้น จึงไม่น่าแปลกใจซึ่งเรื่องเหล่านี้จะเกิดขึ้น เอาละครับก็จบไปอีกหนึ่งราศีหนึ่งปีนะครับ ก็ขอรบกวนท่านทั้งหลายช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดี